ใช่ Only one Megalodon เฮ้ยอะไรอ่ะ มีคนได้เหรอเมื่อกี้แต่ต้องเพิ่มแล้วหน่อย <laughs> เพิ่มโชคสักหน่อย คนอื่นมีโชคกันเยอะผมก็ต้องเพิ่มมั่ง เป็ดผมไม่ได้โหดเท่าเขา อันไหนบวก luck เพิ่มให้หมด นี่ เอาไปเลย บวก luck เบิ่มเบิ่ม150 <laughs> จะได้ไหมไม่รู้นะครับ เมกาโลดอนมันบอกไหม มันอยู่ในโซนไหน นี่ปะโอ้โห นี่แน่นอน <laughs> นี่แน่ๆสองตัวนี้ แน่นอนครับ 290,000 300,000 อันเนี้ย260,000ถึง290,000เป็ดเราจะรับไหวไหมอะ <laughs> เป็ดผมมันเท่าไหร่อ่ะ350,000ก็อาจจะไหวอยู่ เนี่ยเขาได้สีม่วงได้อะไรกันบ่อยมากเลยอะเป็ดเขาคือขั้นไหนเนี่ย เบ็ดเขาน่าจะโหดมากๆนะครับ นี่ขนาดเพิ่ม luck ขนาดนี้นะ ตอนนี้ luck ผมรวมเท่าไหร่เนี่ย960 แต่ luck ส่วนใหญ่เขาน่าจะหลักพันหลักหมื่นนะ เพราะว่าเขาน่าจะโหดกว่าผมเยอะเลยครับคันเบ็ด คือผมยังสงสัยว่า skin เนี่ยมันคือมันช่วยอะไร <laughs> คือ skin มันไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมอ่ะหมดแล้วเหรอ <laughs> กิจกรรมตรงนี้หมดแล้ว แล้วตรงไหนคือเมกาโลดอนเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย ผมพยายามมองหาอยู่นะครับ แต่หาไม่เจอจริงๆ หรือต้องตก worm hunt ก่อนครับ ขออนุญาตจอดตรงนี้นะ luck ตั้งขนาดนี้ต้องมาบ้างแล้วไหม